สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนกัลยาณวัตรจังหวัดขอนแก่น วันนี้จะนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องนวัตกรรมวิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายนักเรียนตามเกณฑ์มาตรฐานสมรรถภาพทางกายสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา อายุ 13-18 ปีแบบอัตโนมัติครับ
ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากโรงเรียนกัลยาณวัตรได้มีการวัดค่าความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียน เพื่อนำข้อมูลส่งไปให้กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และในทุกครั้งที่มีการวัดนะครับ จะต้องใช้ครูพยาบาลหรือเพื่อนของนักเรียนเองทำให้มีค่าความคลาดเคลื่อนในการวัดค่าความอ่อนตัวครับ ดังนั้นผู้จัดทำโครงงานจึงได้สร้างนวัตกรรมวิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนแบบอัตโนมัติขึ้นมา เพื่อให้ได้ค่าความอ่อนตัวของร่างกายที่แม่นยำและถูกต้องมากกว่าเดิมครับ วัตถุประสงค์ครับ 1. เพื่อสร้างนวัตกรรมวิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนแบบอัตโนมัติ 2. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของนวัตกรรมวิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนแบบอัตโนมัติ 3. เพื่อสำรวจแบบความพึงพอใจของผู้ที่ได้ใช้นวัตกรรมวิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนแบบอัตโนมัติครับ สมมติฐานครับ นวัตกรรมวิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนแบบอัตโนมัติ ตามเกณฑ์มาตรฐานสมรรถภาพทางร่างกายของนักเรียน มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดี และมีความจำที่แม่นยำ แล้วก็มีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน1%แล้วก็มีแบบสำรวจความพึงพอใจอยู่ที่ระดับดีมากครับ ขอบเขตการศึกษาครับ 1. สร้างนวัตกรรมวิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนแบบอัตโนมัติ 2. ใช้นวัตกรรมวิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนแบบอัตโนมัติ 3. โปรแกรมที่ใช้ในการดำเนินงานได้แก่ 1. โปรแกรม Arduino และ 2. โปรแกรม Fishing ครับ ประโยชน์ที่ข้าพเจ้าได้รับครับ 1. ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนแบบอัตโนมัติ 2. นวัตกรรมวิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนแบบอัตโนมัติ มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดี และสามารถนำไปใช้ได้จริงครับ
วิธีดำเนินงานการทดลองนะครับ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ครับ 1. Arduino Mega 2. Micro Switch 3. Metal Keypad 4. โมดูลอ่านค่าบาร์โค้ด 5. Mini Printer 6. จอ LCD และ 7 โมดูลอ่านค่าบาร์โค้ดครับ วิธีดำเนินการทดลองดังนี้ครับ 1. การติดตั้งระบบ Arduino 2. ติดตั้งวงจรเซ็นเซอร์วัดระยะเข้าสู่ระบบ 3. ทดสอบการทำงานของนวัตกรรมวิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายนักเรียนตามเกณฑ์มาตรฐานสมรรถภาพทางกายสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาอายุ 13-18 ปีแบบอัตโนมัติครับ นี่คือการออกแบบพลังงาน flowchart นะครับ เริ่มรับค่าข้อมูลจาก keypad สแกนบัตรนักเรียน ชื่อ สกุล ชั้น เลขที่ เพศ แล้วก็อายุนะครับ แยกเป็นเพศชาย เพศหญิง วิเคราะห์ความอ่อนตัวของร่างกายนักเรียนตามเกณฑ์มาตรฐานสมรรถภาพทางกายสำหรับนักเรียนอายุ 13-18 ปีแบบอัตโนมัติครับ แสดงข้อมูลรหัสนักเรียน เพศ อายุ และเกณฑ์การวัดความอ่อนตัวบนจอ LCD นะครับ พิมพ์ข้อมูลรหัสนักเรียน เพศ อายุ และค่าความอ่อนตัวของร่างกายนักเรียน ตามเกณฑ์มาตรฐานบนเครื่องปริ้นมินิครับ
สรุปผลการทดลองครับ ระบบในการทำงานของนวัตกรรมวัดความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนตามเกณฑ์มาตรฐานสมรรถภาพทางกายสำหรับนักเรียนอายุ 13 ถึง 18 ปีแบบอัตโนมัติครับเพราะว่าค่าความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนที่วัดได้จากเซ็นเซอร์วัดความอ่อนตัวของร่างกาย มีค่าแตกต่างคลาดเคลื่อนกับค่าความอ่อนตัวของร่างกายที่วัดได้จากสเกลวัดความอ่อนตัวของร่างกาย มีมาตรฐานอยู่ในระดับจุดทศนิยมโดยคิดเป็นร้อยละ 0.36 ครับ แสดงว่านวัตกรรมวัดความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียน มีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดี โดยได้ผลตรงกับการวิเคราะห์เทียบกราฟมาตรฐานการอ่อนตัวของร่างกาย และ การวิเคราะห์ข้อมูลสำหรับความพึงพอใจของผู้ใช้งานนวัตกรรมวัดความอ่อนตัวของร่างกาย ที่สร้างขึ้นทุกข้ออยู่ในระดับมากที่สุดครับ นวัตกรรมวัดความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียน แสดงค่าความอ่อนตัวของร่างกาย และการวิเคราะห์ค่าความอ่อนตัวของร่างกาย และสามารถแสดงบนหน้าจอ LCD และสามารถปริ้นค่าความอ่อนตัวของร่างกาย และการวิเคราะห์ค่าความอ่อนตัวของร่างกายได้
นี่คือวิธีการทำงานของเครื่องนะครับ เราก็จะกดเปิดที่สวิตช์นะครับ A คือเพศชาย B คือเพศหญิงนะครับ ผู้วัดของเราคือเพศชายเราก็จะกด A นะครับ เราก็จะใส่รหัสนักเรียน แต่ถ้าเป็นบุคคลภายนอกให้กด0 4ตัวครับ กดชาร์ปเพื่อยืนยันข้อมูลครับ กด C เพื่อเริ่มวัดครับ ข้อมูลก็จะแสดงที่หน้าผลนะครับ เราสามารถกด D เพื่อปริ้นได้ครับ พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ